ครับสวัสดีครับผมช่างหนูนะครับจากร้านและเพจ dbnshop นะครับก็ กำลังใส่เบาะให้ลูกค้านะครับนิสสันCubeนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จแล้วนะครับ มา ครับนี่นะครับ ติดตั้งถึงที่บ้านลูกค้านะครับ ซอยลาดอุทิศ ยี่สิบหก นะครับ เสร็จแล้วเป็นไงมาดูกันนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับเบาะนิสสันCubeนะฮะ ลูกค้าเรื่องหนังสีเทาด้ายแดงนะครับ สีเทาเข้ากับภายในนะครับภายในรถสีเทานะฮะ ตะเข็บคู่ด้ายแดงสวยนะครับจากร้าน dbnshop นะครับ เบาะหลังนะครับ ลวดลายแบบนี้นะครับ ส่งงานเรียบร้อยครับนิสสันCubeก็หุ้มเสร็จเรียบร้อยนะครับกำลังมาติดที่บ้านลูกค้านะครับ เบาะนิสสันCubeนะครับ ลวดลายเฟี้ยวๆแบบนี้นะครับจากร้าน dbnshop นะครับ เดี๋ยวเราไปติดตั้งที่บ้านลูกค้านะครับ อันนี้เบาะเดิมก่อนทำนะครับ ของเดิมเป็นผ้ากำมะหยี่สีครีมนะฮะ เริ่มมาแล้วนะครับตามอายุการใช้งานนะครับ อันนี้มีเท้าแขนด้วยนะครับที่วางแก้วนะฮะ ของเดิมก่อนทำเป็นอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาแปลงโฉมกันครับ